สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้งสามลิงก์ด้านล่างนะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางมาคารัสฟอร์ดนะครับโดยที่มาคารัสฟอร์ดเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Overlap นะฮะโดยคนที่เป็นพิธีกรเนี่ยก็คือแกรี่ นีวิลนั่นเองนะครับก็เป็นตำนานแนวรับของแมนยูเรานะฮะแรชฟอร์ดเนี่ยก็ได้มีการวางเป้าหมายเอาไว้นะครับในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือการทำลายสถิติดาวซันโวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เวลูนี่เนี่ยครอบครองอยู่นะครับแรชฟอร์ดเนี่ยกล่าวว่าผมเนี่ยก็หวังว่าผมจะทำลายสถิติของเวลูนี่ได้ซึ่งคุณเนี่ยไม่มีทางรู้หรอกครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้แต่ผมจะพยายามยิงประตูรวมไปถึงทำแอสซิสต์มันมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้ผมได้มีการพูดคุยกับเวลูนี่เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะครับเขาเองก็อยากให้ผมเนี่ยทำลายสถิติดังกล่าวให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันเขาบอกผมว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมันคงเป็นเรื่องดีเพราะผมเนี่ยเติบโตขึ้นมากับสโมสรแห่งนี้หวังว่าผมจะมีโอกาสพยายามแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นได้นะครับจริงๆแล้วทางเอริก เทนฮากก็เคยมีการให้สัมภาษณ์ท้าทายมาคารัสฟอร์ดว่าหลังจากเนี้ยคุณต้องทำประตูให้ได้นะเราเนี่ยต้องการให้แรชฟอร์ดทำสามสิบประตูสี่สิบประตูขึ้นไปนี่คือเป้าหมายของทางแรชฟอร์ดเช่นเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งที่แรชฟอร์ดมีการพูดถึงครับก็คือการทำทีมของเอริก เทนฮากที่มีกฎการทำทีมที่เข้มงวดนะครับแรชฟอร์ดกล่าวว่าย้อนกลับไปครับในช่วงเกมที่พบกับวูฟเนี่ยซีซั่นก่อนแล้วก็แรชฟอร์ดผิดกฎทำให้โดนตัดจากรายชื่อการเป็นตัวจริงแรชฟอร์ดบอกว่าผมมาสายจริงแหละแต่ว่ามันไม่ได้สายหนักขนาดนั้นนะครับก็ประมาณสักสี่สิบห้าวินาทีหรือหนึ่งนาทีนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมาสายก็คือมาสายนะครับผมรู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นเพราะกฎที่วางกันเอาไว้ตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นนั่นเองสรุปง่ายๆก็คือกฎก็คือกฎครับเรามีเกมที่ต้องคว้าชัยชนะนั่นเองแต่ภาพรวมทางแรชฟอร์ดก็ได้มีการกล่าวชมการนำทีมของเทนฮากที่อยู่ในทิศทางที่ดีแล้วก็เทนฮากเป็นคนที่มักจะมีการถ่ายทอดเรื่องของคำพูดปลุกเร้ากระตุ้นลูกทีมให้มันมีความมุ่งมั่นต่อการคว้าชัยชนะให้กับทีมได้นะฮะแรชฟอร์ดกล่าวว่าเราเนี่ยมีผู้จัดการทีมที่พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาเกี่ยวกับการคว้าชัยชนะให้ได้นะครับโดย ใส่แบบทุกวิธีนั่นเอง วิธีไหนก็ได้ ทางเทนฮากพร้อมทำ แล้วก็เขาเนี่ยอยากให้เราแต่ละคนเนี่ยทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาอยากให้เราเนี่ยคว้าแชมป์ให้ได้นะครับ ซึ่งมันมีบางเกมครับในช่วงพักครึ่งเทนฮากเดินเข้ามาในห้องแต่งตัวพร้อมกับโวยวาย เพราะว่าด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยเล่นกันได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ เทนฮากบอกให้เราเนี่ยฟังแล้วก็ผ่อนคลายนะครับ เทนฮากรู้ว่าเราเนี่ยเล่นกันได้ไม่ดี แต่เราเนี่ยยังอยู่ในเกมแล้วก็เราเนี่ยจะต้องสู้เพื่อคว้าชัยชนะให้ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่แรชฟอร์ดกล่าวถึงการนำทีมของเทนฮากว่ามีการปลูกฝังอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ วิธีคิดวิธีเล่นอะไรต่างๆนะฮะ กระตุ้นลูกทีมนะครับ มาหมดนะฮะ ทำอย่างไรก็ได้เพื่อชัยชนะให้มันเกิดขึ้น ส่วนเรื่องราวอื่นๆครับที่เอามาฝากกันก็คือเรื่องของดีเนสันนะฮะ ก็มีรายงานออกมานะครับในเรื่องของดีเนสันการย้ายไปฟอเรสต์ตอนนี้มันชัดเจนอยู่ว่าปลายทางของดีโน่ก็คือฟอเรสต์นี่แหละ ก็คือการย้ายออกจากทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ หรืออาจจะเป็นแบบการยืมตัว ตอนนี้มีรายงานจาก Daily Mail ครับ มีการระบุออกมาว่าฟอเรสต์เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินอยู่พอดี มีหนี้สินที่จะต้องชำระหนี้เก่าอยู่นะครับ การที่ฟอเรสต์จะไปเดินทำดีลแบบเร่งด่วนในการดึงดีโน่เนี่ย ในตอนนี้พวกเขาก็มองว่าเป็นดีลที่ลำบากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จ่ายไปเยอะนะฮะ หนี้มันก็ค้างไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทำให้ไปซื้อขาดดีเนสันในราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านอย่างเงี้ย มันก็มองว่าเป็นดีลที่แพงไปสำหรับพวกเขาหรือจัดสรรงบไม่ได้ในตอนนี้นะฮะ การเงินมันไม่คล่องนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นว่าทางออกของฟอเรสต์เนี่ยเขาก็พยายามหาทางออกให้ดีที่สุดก็คือน่าจะเป็นการยืมตัวไปก่อน แล้วก็มาด้วยในเรื่องของออปชั่นซื้อขาดลงท้ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเคลียร์เรื่องของเม็ดเงินไม่ได้ เคลียร์หนี้สินไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ การย้ายทีมของดีโน่กับฟอเรสต์มันก็มีโอกาสที่จะไม่เกิดขึ้น ดีเนสันอาจจะไปทีมอื่นมากกว่าก็ได้เหมือนกันนะครับ ในเรื่องดังกล่าวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ติดตามรอดูกันต่อไป ส่วนสถิติหรือเม็ดเงินภาพรวมของเอริกเทนฮากในยุคของทางเอริกเทนฮากแล้วกันในการเสริมทัพนักเตะเนี่ยนะฮะ เอาสองตลาดใหญ่แมนยูในยุคของเทนฮากเนี่ยใช้งบภาพรวมไปแล้วประมาณ สามร้อยหกสิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์นะครับ ไม่รวมส่วนเสริมนะฮะ ซึ่งประกอบไปด้วยในรายของแอนโทนีประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านปอนด์นะครับ ฮอยรุน หกสิบสี่ ล้านปอนด์ได้นะฮะ แล้วก็คาเซเมโร่ หกสิบ ล้านปอนด์ แล้วก็เมสันเมาส์ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ มาร์ติเนส สี่สิบหกจุดแปด ล้านปอนด์ โอนาน่า สี่สิบสามจุดแปด ล้านปอนด์ มาเลเซีย สิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์ เลเซนฟรี ส่วนมกราคมยืมตัว นี่คือลิสต์รายชื่อที่แมนยูเซ็นเข้ามาในยุคของเทนฮากนะครับ ยังไม่ได้ บวกกับออปชั่นหรือว่าส่วนเสริมอย่างเช่นเมสันเมาท์ห้าสิบห้าล้านปอนด์เนี่ยถ้าบวกส่วนเสริมไปก็ห้าล้านปอนด์เป็นหกสิบล้านปอนด์เนี่ยเรายังไม่ได้แบบบวกไปอีกห้าล้านปอนด์นะแต่ถ้าเกิดรวมกันเข้าไปทั้งหมดมันก็น่าจะอยู่ประมาณสี่ร้อยล้านปอนด์นะครับผ่านไปสองตลาดใหญ่สามตลาดแล้วกันนะครับรวมเรื่องของมกราด้วยนะฮะมันก็เป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะฮะว่าถึงแม้ว่าการบริหารทีมการซื้อนักเตะอะไรต่างๆมันจะดูแบบเหนื่อยหน่อยในการซื้อแต่ละดีลในการยื่นข้อเสนออะไรต่างๆต้องคำนวณอีกเยอะแต่สุดท้ายทางแมนยูทีมงานอะไรต่างๆเบื้องหลังเนี่ยก็สามารถจัดสรรงบประมาณในการเสริมทัพไม่ว่าจะราคาสูงหรือว่าราคาขนาดกลางให้ได้หมดตามที่เทนฮากต้องการก็มารอติดตามกันว่าหลังจากนี้ผลลัพธ์เนี่ยจากการเสริมทัพแล้วเนี่ยเทนฮากจะมีการนำทีมอยู่ในเรื่องของการประสบความสำเร็จได้หรือเปล่านะครับแต่บางรายเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพยายามทุ่มแล้วแต่ว่าก็ทุ่มไม่ได้ก็มีเหมือนกันอย่างเช่นเดยองแฮร์รี่เคนนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเคาะกันออกมาก็คือเทนฮากก็ถือว่าใช้เงินกับสองตลาดใหญ่เนี่ยไปเยอะพอสมควรแล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีเรื่องของอะไรที่มันลุ้นได้เยอะกว่านี้นะครับอ่านี่คือมุมมองของ เอ็ม อี เอ็น นะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็โยงมาที่เรื่องของโซฟิยานอัมราบัตนะครับตามรายงานข่าวก็สิบจากกาเซตาเดโลสปอร์ตนะครับสื่อของอิตาลีมีการระบุว่าทางฟิออร์เนี่ยกำลังรอข้อเสนอจากฝั่งของแมนยูในทุกวันนะครับเพราะว่าแมนยูก็คงเป็นทีมเดียวแหละที่จริงจังในช่วงนี้นะฮะฟิออร์ก็พร้อมขายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแมนยูยังแบบไม่ได้มีการดำเนินการอย่างเป็นทางการหรือยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับฟิออร์เลยนะฮะส่วนกระแสข่าวที่มีการรายงานกันออกมาว่าอัมราบัตจะบินมาที่อังกฤษเนี่ยต้องบอกว่าบินมาจริงแต่บินมากับทีมนะครับเนื่องจากว่าฟิออร์มีโปรแกรมจะต้องพบกับนิวคาสเซิลนะครับมันเป็นโปรแกรมส่วนหนึ่งของเกมพรีซีซั่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเดินทางมาที่อังกฤษอยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดโยงไปในเรื่องของการพร้อมย้ายถามว่าพร้อมย้ายไหมก็อย่างที่บอกกันไปช่วงต้นครับก็คือตามรายงานจากกาเซต้าหรือหลายๆสื่อก็ชัดเจนนะครับว่าฟิออร์พร้อมขายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแมนยูเนี่ยต้องไปคุยแบบอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะฮะซึ่งแมนยูเนี่ยเขาก็ต้องเคลียร์เกี่ยวกับขาออกก่อนแล้วกันอย่างที่เราได้ทราบกันเนาะตอนนี้กองกลางตัวกลางของแมนยูเนี่ยถ้าซื้ออัมราบัตเข้ามาอีกเนี่ยมันก็จะเป็นการอัดแน่นกันเกินไปถ้าเกิดไม่ขายออกไปถูกไหมครับส่วนหนึ่งที่ขายเนี่ยก็คือต้องเอางบจากการขายเนี่ยไปซื้ออัมราบัตด้วยนะฮะมันก็จะได้รายรับเข้ามาเพิ่มเติมไปสมทบทุนในการซื้อนักเตะรายใหม่นั่นเองนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้เรื่องของอัมราบัตนะครับส่วนประเด็นขาออกในเรื่องของฮันนิบาลเมสบี้นะครับก็มีนักข่าวของตุนิเซียนะครับเป็นนักข่าวชาติบ้านเกิดของเมสบี้นี่แหละเอ่อทางนักข่าวท่านนี้เขาก็ได้มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าทางฮันนิบาลเมสบี้แนวรุกดาวรุ่งของแมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับโมนาโกเฟนูสลูตันทาวน์ซึ่งรายหลังเนี่ยมีการระบุว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ยังมีเลสเตอร์ซิตี้ ที่ติดตามสถานการณ์วูฟแฮมตันที่ติดตามสถานการณ์เช่นเดียวกัน ซึ่งแมนยูมองว่าถ้าเกิดจะไปจริงๆเนี่ยอยู่ในอังกฤษก็ดีเหมือนกัน จะได้แบบอัปเกรดตัวเองไปในตัวด้วย แล้วก็จะมีโอกาสบนเวทีระดับสูงของอังกฤษอีกด้วยนะฮะในเรื่องของทางเมสบี้ในระหว่างการยืมตัว ซึ่งหลังจากจบซีซั่นกลับมาแมนยูเนี่ยมันก็น่าจะพร้อมใช้งานแล้วในตอนนั้นนะฮะหรือว่าอาจจะมีเส้นทางที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นว่าจะได้อยู่กับแมนยูต่อไปหรือว่าแยกทางกับทีมนะครับคือในรายของเมสบี้ต้องบอกว่ามีโอกาสย้ายแบบถาวรก็มีเหมือนกันย้ายแบบยืมตัวก็มีเหมือนกันครับไม่ได้ตัดโอกาสทั้งสองทางเลือกนะครับนักเตะหนึ่งรายครับที่มีโอกาสย้ายทีมก็คือเบรนตันวิลเลียมนะครับแบ็กซ้ายของทีมนะฮะซึ่งตามรายงานล่าสุดตอนนี้นะครับมีการระบุออกมานะครับว่าลีดส์ยูไนเต็ดยังคงสนใจคว้าตัวเบรนตันวิลเลียมอยู่นะครับแต่แมนยูเนี่ยยังไม่ได้มีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของเบรนตันวิลเลียมในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันไปก่อนนะฮะถามว่าเบรนตันวิลเลียมเนี่ยผลงานโอเคไหมในสายตาของผมนะส่วนตัวนะครับก็คือในช่วง pre-season เนี่ยผมชอบนะฮะขยันดีแล้วก็ทุ่มเทเข้าบอลหนักๆเน้นๆเนี่ยนะครับ passion มาเต็มนะครับแต่ถ้าเกิดดูโควต้าเกี่ยวกับตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็มาเลเซียกลับมาเนี่ยนะฮะลุคชอเนี่ยเบียดยากอยู่แหละเพราะว่าสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เบรนดอนวิลเลียมอยู่กับทีมต่อไปแล้วก็ได้รับโอกาสเนี่ยมันก็มีค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือปล่อยให้เด็กเนี่ยได้ย้ายทีมไปหาโอกาสลงเล่นจะดีกว่านะครับเพราะว่าตำแหน่งที่เจ้าตัวเล่นได้เนี่ยมันทับกันค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบ็กซ้ายจากทีมเยาวชนนะที่จะมีการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนนักเตะรายอื่นครับที่มีข้อมูลกันออกมาจากโรมาโนโรมาโนระบุออกมาครับว่าแมนยูก็กำลังรอข้อเสนอการขายเฟร็ดแล้วก็ดอนนี่ฟาเดเบกออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อที่จะได้มีการไปต่อในเรื่องของการหากองกลางตัวกลางรายใหม่เข้ามานั่นคืออาราบัตนั่นเองในรายของเฟร็ดครับต้องบอกว่าเฟร็ดเนี่ยที่กำลังมีข่าวกับกาลาตาสรายเนี่ยนะครับตอนนี้ยังไม่ชัดเจนคือยังเคลียร์กันแบบไม่ลงตัวแต่ว่ามีการพูดคุยกันจริงนะครับในตอนนี้ส่วนดอนนี่เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ข่าวมันก็เริ่มจางไปแล้วแต่ก็มีโอกาสย้ายทีมเช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าโรมาโนระบุนะครับว่าแมนยูกำลังรอข้อเสนอที่เหมาะสมสำหรับสองคนนี้อยู่นะครับแล้วก็นักเตะรายอื่นเช่นเดียวกันด้วยในรายของอามัดเดียโลครับต้องบอกว่าโชคร้ายเลยครับเนื่องจากว่าล่าสุดมีการ confirm นะฮะว่าอามาเดโลได้รับบาดเจ็บแล้วก็น่าจะไม่ได้ลงสนามในช่วงแรกของฤดูกาลใหม่นะครับซึ่งมีโอกาสที่นักเตะจะได้อยู่กับทีมต่อไปแล้วก็อดย้ายทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือหมายถึงอดย้ายทีมแบบยืมตัวนะต้องบอกว่าก่อนที่อามัดจะได้รับบาดเจ็บเนี่ยดาวรุ่งรายนี้ได้รับความสนใจ จากสโมสรในลีกอิตาลีนะครับที่สนใจยืมตัวไปนะครับแต่มาได้รับบาดเจ็บก่อนแล้วก็ต้องพักยาวก่อนนะครับการย้ายก็ต้องสิ้นสุดไปหรือต้องรอในช่วงมกราคมแทนนะครับส่วนข่าวข้อสิบเกี่ยวกับเรื่องของชองแคร์โตดิโบครับแนวรับคนเดียวที่กำลังมีข่าวร้อนแรงเป็นเป้าหมายของแมนยูในตอนนี้นะครับตามรายงานข่าวข้อสิบจากนาซองนาวครับมีการระบุออกมานะครับว่าโตดิโบเนี่ยได้มีการตอบรับสนใจการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งดีลดังกล่าวอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องรอแมนยูยื่นข้อเสนอเข้ามาเท่านั้นเองกรณีของโตดิโบน่าจะคล้ายๆกับกรณีของโซฟิยานอัลบัตที่นักเตะพร้อมย้ายแต่แมนยูยังไม่ได้ยื่นอย่างเป็นทางการนะครับราคาก็ไม่น่าจะแรงเกินไปเหตุผลสำคัญที่ทำไมแมนยูยังไม่ได้แบบยื่นซื้อทั้งอาราบัตแล้วก็โตดิโบทั้งที่นักเตะมีใจตอบตกลงแล้วเบื้องต้นแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยก็ต้องไปเคลียร์เรื่องของขุมกำลังที่มันอัดแน่นอยู่นะฮะในตอนนี้กองกลางเราก็พูดกันไปเยอะแล้วว่าต้องเคลียร์ใครบ้างส่วนแนวรับอาจจะต้องมีการเคลียร์สักหนึ่งรายซึ่งนักเตะรายดังกล่าวก็น่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไวร์ซึ่งแม็กไวร์ออกไปโตดิโบก็จะเข้ามาแทนที่แม็กไวร์นั่นเองนะครับส่วนหนึ่งที่ต้องขายออกก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าต้องหางบประมาณรายรับเข้ามาก่อนด้วยนะครับแล้วก็เอาเงินจากรายรับเนี่ยไปซื้อแนวรับรายใหม่เข้ามาทดแทนนั่นเองคล้ายๆกับกรณีของอาราบัตเลยครับคือก่อนซื้ออาราบัตเนี่ยอาจจะต้องมีการขายสักหนึ่งรายสองรายออกจากทีมเพื่อไปซื้ออาราบัตเข้ามาหรืออาจจะเอาบางส่วนจากแหล่งอื่นก็ได้มารวบรวมเม็ดเงินแล้วก็ไปซื้อมาโดยตรงแต่ดูจากทิศทางนะส่วนใหญ่จากสื่อดังๆเนี่ยเขาบอกว่าต้องขายก่อนแล้วก็ไปซื้อนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ